สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาท่านผู้ชมมาดูดอกชวนชมสีม่วงต้นนี้กันค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นดอกสีม่วงเขาชื่อว่ากุหลาบม่วงค่ะ ตอนที่ซื้อมานะคะ แต่ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่เราทำการต่อยอดค่ะ ไม่ใช่ต้นที่ซื้อนะคะ นี่จะเห็นว่าเราต่อยอดไว้ค่ะ นี่เห็นไหม แล้วเขาก็ออกมาแล้วค่ะ เพิ่งออกดอกให้เห็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เราต่อยอดมาค่ะ ลักษณะต้นก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ แต่ก็ยังดีนะมีดอกให้เห็นแล้วค่ะ หนึ่งดอกนะคะ แล้วก็กำลังจะมีให้เห็นอีกดอกหนึ่ง รู้สึกว่าเราจะต่อไว้หลายกิ่งค่ะ แต่ก็จำไม่ได้นะว่าต้นไหนบ้างค่ะ ก็คือต้องเป็นรอการเช็คดอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัดมาต่อหลายกิ่งหลายยอดค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกดอกหนึ่งนะคะ ลักษณะของกุหลาบม่วงเนี่ย จะมีลักษณะเด่นก็คือ สีม่วงเขาจะไล่ระดับค่ะ คือไปม่วงเข้มอยู่ที่ปลายใบนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่ค่ะ ที่เราเคยตัด ตัดต้นนี้นะคะ เอาไปเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดต้นอื่นค่ะ แล้วก็พอตัดเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะแตกกิ่งใหม่ แตกยอดใหม่เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ พุ่มสวยเลย แล้วก็เพิ่งออกดอกครั้งแรกเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราตัดไปนะคะ นี่ แล้วก็ยังเป็นดอกตุมๆอีกเพียบเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ม่วงเหมือนกัน แต่ต้นนี้เขาชื่อม่วงมงคลนะคะ คนละแบบกันค่ะ วันนี้ก็พามาอัปเดตดูดูชวนชมที่เราทำการต่อยอดกันค่ะ สวัสดีค่ะ